ค่ะและที่นี่นะคะเป็นกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตของบ้านแม่ใสกลาง หรือที่เรียกกันว่ากลุ่มสัจจะนั่นเองค่ะ ซึ่งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตแห่งนี้นะคะ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับดีเด่นระดับจังหวัดพะเยา ค่ะวันที่หนึ่งทุกๆวันที่หนึ่งของเดือนนะคะ ก็จะมีการออมทรัพย์ของกลุ่มสัจจะค่ะ และวันนี้นะคะหนูจะพาทุกท่าน ไปชมการออมทรัพย์ของการออมทรัพย์กลุ่มสัจจะของหมู่บ้านแม่ใสกลางค่ะขอเชิญค่ะ เดิมกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านแม่ใสกลางเดิมเรียกว่ากลุ่มสัจจะเริ่มจัดตั้งเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สถานที่รวมกลุ่มเริ่มขึ้นที่วัดแม่ใส โดยมีหลวงพ่อพระสุธรรมมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดพะเยา ในสมัยนั้นเจ้าอาวาสวัดศรีอุโมงค์คำจังหวัดพะเยา และหลวงพ่อพระครูโสภิตจริยากร รองเจ้าคณะอำเภอเมืองพะเยา กิตติมศักดิ์เจ้าอาวาสวัดแม่ใส ได้เล็งเห็นชาวบ้านที่มาร่วมกิจกรรมต่างๆของวัดชอบซื้อหวยใต้ดิน ก็เลยชักชวนให้มีการเก็บออมเงินสะสมเป็นรายเดือน เดือนละ สิบ ยี่สิบ บาท โดยมีสมาชิกแรกเริ่มจำนวน หนึ่งร้อยห้า คนและมีการรับสมัครสมาชิกที่มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตศรัทธาวัดแม่ใสคือ หมู่สอง หมู่สาม และหมู่สี่ เมื่อได้รับสมาชิกเรียบร้อยแล้ว ในการดำเนินงานครั้งแรกนั้น จึงใช้ศาลาวัดแม่ใสเป็นสถานที่ดำเนินการ และเลือกตั้งคณะกรรมการดำเนินงานค่ะ เมื่อได้คณะกรรมการเรียบร้อยแล้ว ก็เริ่มดำเนินการนัดเก็บเงินสะสมทุกวันที่หนึ่งของเดือน แล้วนำไปฝากไว้กับธนาคารพาณิชย์ เมื่อสิ้นปีก็จะมีการปันผลกำไร และให้สมาชิกกู้ยืม เพื่อนำไปประกอบอาชีพและคิดดอกเบี้ยในอัตราที่ต่ำ ทำให้ชาวบ้านได้มีกิจกรรมร่วมกัน ทำให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีในหมู่คณะ รวมทั้งให้ชาวบ้านได้มีนิสัยรักการเก็บออม เป็นคนมีคุณธรรมมีสัจจะ ความซื่อสัตย์ต่อตนเอง และเพื่อสมาชิกกลุ่ม โดยการบริหารจัดการก็ทำกันเองแบบชาวบ้านเองค่ะ
เจ้า สวัสดีเจ้า เจ้านางสายลิน ชุมวงศ์เจ้า เป็นสมาชิกมาเมื่อปีสี่ห้าเจ้า ปัจจุบันคือ คือถ้ามีเงินอ่ะปัจจุบันมีเงินอยู่ประมาณสี่หมื่นปลายแต่แต่ก็คงมีเยอะกว่านั้นเพราะว่าถ้ามีเยอะเราก็ถอนไปใช้จ่ายอย่างอื่นได้เจ้า แต่ก็บ่ได้กู้เพิ่นเทื่อเจ้า แต่เป็นเงินสะสมทุกเดือนเจ้า
หน่วยงานภาคีการพัฒนาในพื้นที่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ แนะนำในเรื่องการจัดร่างระเบียบ การจัดทำระบบบัญชีต่างๆแบบง่ายๆ แบบชาวบ้านให้กับคณะกรรมการ เมื่อครบปีก็จะมีการแบ่งปันผลกำไร และเฉลี่ยคืนให้กับสมาชิกผู้ที่กู้ยืมเงินไปลงทุนต่างๆ นอกจากเป็นกลุ่มที่สะสมเงินแล้วยังเป็นแหล่งกองทุนให้สมาชิกกู้ยืมเงินในอัตราดอกเบี้ยต่ำ โดยไม่ต้องไปหานายทุนหรือธนาคาร กลุ่มสามารถช่วยเหลือสมาชิกในยามที่ขาดแคลนเงินทุนได้นะคะ เช่น การประกอบอาชีพทำนา สร้างบ้าน การศึกษาบุตร หรือแม้แต่การเจ็บป่วยค่ะ ต่อมาสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองพะเยา เข้ามาสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ และได้เปลี่ยนชื่อเป็นกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านแม่ใสกลาง และมีการจัดตั้งคณะกรรมการให้อยู่ในวาระสามปี และปรับเป็นวาระห้าปี กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านแม่ใสกลาง เป็นกลุ่มที่เกิดขึ้นเอง ด้วยความสมัครใจและความศรัทธาของคนในกลุ่มศรัทธาวัดแม่ใส ตามวัตถุประสงค์ของกลุ่ม มุ่งเน้นให้สมาชิกรู้จักการเก็บออม ความประหยัด ความซื่อสัตย์ ความเสียสละ มีความจริงใจ และจัดสวัสดิการให้สมาชิกสร้างอาชีพ สร้างฐานะ ยกระดับคุณภาพชีวิตให้รู้จักเพียงพอ พัฒนาองค์กรในการบริหารจัดการทรัพยากรเพื่อพัฒนากลุ่มให้มั่นคง แข็งแรง และเป็นที่พึ่งพาของชุมชนต่อไปค่ะ ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นกลุ่มแกนนำในการจัดตั้ง เป็นสถาบันการจัดการเงินทุนชุมชนบ้านแม่ใส และดำเนินกิจกรรมตามแนวทางการดำเนินงานของกรมการพัฒนาชุมชน ปัจจุบันกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านแม่ใสกลาง มีสมาชิกจำนวน แปดร้อยแปดสิบเจ็ด คน มีคณะกรรมการบริหารกลุ่ม ห้า คณะ มียอดสัจจะเงินออมเป็น สิบสองล้านหกแสนสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบสอง บาท และมีการปล่อยกู้ให้กับสมาชิกจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม รายค่ะ
ครับพอดีกลุ่มออมทรัพย์นี่ก็เป็นแกนนำที่จัดตั้งเป็นสถาบันจัดการเงินทุนชุมชน ทุกวันนี้ก็มีอยู่ ที่เขาจัก สิ่ง ในกลุ่มในในในบ้าน มาเข้าในสถาบันนี่แห่งสิบกลุ่มนะครับเงินส่วนมากก็หมู่นี้เป็นกลุ่มก็ช่วยเหลือทั้งกลุ่มไปโดยการเขามากู้เงินตัดนี้ไป เพื่อไป ไปขยายในกลุ่มหรือว่าเอาไปกิจกรรมของกลุ่มเขา นะครับ
สถาบันการจัดการเงินชุมชนบ้านแม่ใส จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีสมาชิกทั้งหมด แปดร้อยแปดสิบเจ็ด คน และ สิบ กลุ่ม มีคณะกรรมการบริหารกลุ่ม ห้า คณะ มียอดสัจจะเงินออม เป็นเงิน สิบสองล้านหกแสนสามหมื่ มื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบสอง บาท และมีการปล่อยกู้ให้กับสมาชิกจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม รายค่ะ สำหรับด้านกิจกรรมของสถาบันนะคะ ก็จะมีการระดมเงินออมจากสมาชิกและกลุ่มต่างๆในหมู่บ้าน มีการส่งเสริมอาชีพ โดยให้สมาชิกกู้เงินไปประกอบอาชีพ และจัดสวัสดิการให้กับสมาชิกและคนในชุมชนค่ะ
โดย ประมาณสิ้นปีเราถึงจะเก็บสตังค์คือเราจ่ายเงินของออมทรัพย์เนี่ย ไปสั่งกับบริษัทมาส่งเราโดยตรงครับทุกทุก ทุกปี ถ้าเมื่อสิ้นปีแล้วเราก็มีการปันผลและประชุมสามัญ ทุกปีครับการปันผลนี่เราก็จะแบ่งไว้ คือฮือหมู่ออมนี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เก็บไว้ดำเนินการเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไว้สงเคราะห์เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ในสวัสดิการของ ช่วยเหลือที่สมาชิกเจ็บเป็นยินอุ่นก็ดี ก็ ช่วยไป แล้วเก็บไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เขาก็ มี เอ่อเก็บไว้เป็นค่าเสี่ยงเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ แล้วเฉลี่ย เฉลี่ยคืนให้ผู้เสียดอก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมแล้วเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ทั้งกลุ่ม ก็ยังมีช่วยเหลือเกี่ยวกับการคลอดบุตรของสมาชิกจะช่วยเหลือใน ในด้านนี้อีก คือช่วยเหลือ ห้าร้อยบาทนะครับ คนที่สมาชิกที่ที่ที่คลอดบุตรออกมาแล้วก็ แต่เงินตรงนี้บ่ใช่เอาไปใช้แต่ต้องเอามาฝากไว้กับกลุ่มนะครับฮือแล้ว ก็จะต้องการว่าฝากไว้ให้น้องอ่อนวันหน้าเพื่อเป็นทุนการศึกษา แล้วก็เงินส่วนที่ คนเอ่อใจในในสิ่งที่สาธารณประโยชน์นี่เขาก็กันไว้มาจาก ค่าดำเนินการจะกันไว้ส่วนหนึ่งช่วยเหลือตรงนี้เช่น ฮือแก่ทุนการศึกษาให้แก่น้องอ่อนทุกปีจะฮือ ปีละ สิบห้าเอ่อสิบทุนหรือสิบห้าทุน สิ่งเหล่านี้นะครับ แล้วก็ถ้ามีประเพณีอย่างต่างๆใน ในเจ้าบ้านหรือในหมู่บ้านหรือหมู่อื่นเพราะมันมีหกหมู่บ้านที่มาเข้ากลุ่มออมทรัพย์นี่ถ้าขอมาก็จะช่วยเหลือไปตามสมควรนะครับ